สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการสมัคร swipecoin ให้ทุกคนดูนะครับนะว่าสมัครกันยังไงนะครับ อย่างแรกก่อนเลยนะครับคนที่ต้องการสมัครนะครับต้องมีลิงก์ของผู้แนะนำก่อนนะครับนะซึ่งถ้าไม่มีนะครับก็ให้เข้ามาที่เว็บชื่อ imacademythailand.com นะครับตรงนี้นะครับนะ imacademythailand.com นะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับให้กดที่สมัครเลยตรงนี้นะครับก็จะมีลิงก์ที่สามารถเข้าไปสมัคร ตัว swipecoin ได้นะครับ เนาะพอเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีแพ็กเกจหลายๆแพ็กเกจเลยนะครับซึ่งตัว swipecoin นะครับก็จะอยู่ในแพ็กเกจของ DCS นะครับก็กด DCS เข้าไปนะครับ แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับแล้วกด continue นะครับจากนั้นนะครับก็ ให้ติ๊กถูกตรงนี้นะครับแล้วกด continue นะครับ นะจากนั้นนะครับก็ให้ใส่ชื่อ นามสกุลเบอร์โทรและก็อีเมลนะครับที่ใช้ประจำนะครับ ที่ต้องการจะใช้สมัครนะครับแล้วก็ใส่ username นะครับแล้วก็ใส่ password เข้าไปนะครับซึ่ง password ตรงนี้ครับมันมีเงื่อนไขอยู่นะครับ password ตรงนี้มันมีเงื่อนไขอยู่ที่ว่ามันต้องมีความยาวตัวอักษรเนี่ยความยาว8ถึง40 ตัว อักษรนะครับเนาะซึ่งใน8ถึง40 ตัวอักษรเนี่ยต้องมี ตัวใหญ่1ตัวนะครับตัวใหญ่1ตัวนะครับตัวเล็ก1ตัวแล้วก็ตัวเลข1ตัว แล้วก็เป็นสัญลักษณ์อีก1ตัวนะครับก็คือเขาจะมีตัวอย่างข้างล่างมาให้ตรงนี้ครับ4บรรทัดนะครับก็คือต้องมี บรรทัดละอย่างน้อย1ตัวครับก็คือง่ายๆครับอย่างเช่นA เนี่ยก็ต้องมี A ตัวเล็กอย่างเงี้ยครับ A ตัวเล็กอย่างนี้ครับหรือไม่ก็ C ตัวใหญ่ นะฮะ C ตัวใหญ่ก็จะเป็นอยู่ในเงื่อนไขของ อย่างน้อยต้องมี1ตัว2ที่เป็นตัวใหญ่เนาะแล้วก็เป็นตัวเลขนะครับแล้วก็ ต้องใส่ เครื่องหมาย นะครับสัญลักษณ์เนี่ยใน5ตัวนี้เลือกมาสักตัวหนึ่งให้อยู่ใน password นะครับเนาะก็เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ ครับพอใส่ password เข้ามาแล้วนะครับนะก็กด continue เข้ามาครับก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับซึ่ง ก็จะเป็นหน้าจ่ายเงินนะครับเนาะชำระเงินนะฮะก็จะมีวิธีการใส่ วิธีการชำระเงินหลายแบบนะครับก็ใครที่อยากจะชำระเงินด้วย credit card นะครับก็เลือก pay using credit card นะครับแล้วก็ใส่ข้อมูลลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ billing info นะครับตรงนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วก็กด confirm order เข้าไปนะครับนะเมื่อกด confirm order เข้าไปปุ๊บเนี่ยก็เดี๋ยวก็จะมีอีเมลนะครับส่งมาบอกว่าโอเคการชำระเราเนี่ยเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็คุณก็สามารถที่จะใช้ user password ที่คุณได้สร้างมาเมื่อกี้เนี่ย เข้าไปใช้งานตัว swipecoin ได้เลยนะครับนะ สำหรับใครที่อยากจะจ่ายด้วย USDT นะครับนะ ก็เลือกที่ pay using USDT นะครับ แล้วก็กด confirm order นะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ให้หมดเลยนะครับ ติ๊กตรงนี้ให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ place order นะครับ แล้วก็รออีกหน่อยหนึ่งนะครับ ครับ ทีนี้ครับก็ ตรงนี้ครับมันก็จะสามารถสแกน QR code ได้นะครับว่าโอเคเราจะจ่ายด้วย USDT นะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้ไม่ต้องสแกนนะครับ ก็กดที่ Pay in USDT now นะครับ ก็รอสักครู่หนึ่ง นะครับ ระบบก็จะทำการ เขาเรียกอะไรครับส่ง payment information มาให้นะครับ นะฮะก็ตรงนี้ครับเขา ก็จะบอกaddress มาให้นะครับ แล้วก็บอกเครือข่ายที่ต้องส่งก็คือตัว ERC 20 นะครับERC 20 เนี่ยเป็นบล็อกเชนของ Ethereum นะครับ เป็นบล็อกเชนของ Ethereum นะครับ ก็ถ้าใครใช้ Binance นะครับ ก็ใช้ คำสั่งถอนเงินนะครับ ก็คือ ตัว withdraw ครับ ตัว withdraw แล้วก็เลือกเหรียญ USDT แล้วก็เลือกเครือข่ายนะครับ เป็น ERC 20 นะครับ แล้วก็ใส่ address ตรงนี้เข้าไปนะครับ เนาะหรือไม่ก็ใช้ตัวแอปของ Binance นะครับ สแกน QR code ตรงนี้ก็ได้ครับ ก็จะสามารถจ่ายเงินได้เลยนะครับนะก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับการสมัครตัว swipecoin นะครับ โอเค